สวัสดีครับ ยังไม่ทันได้ออนแอร์ก็ดูเหมือนว่าซีรีส์จีนฟอร์มยักษ์อย่างฟู่ฉางไห่หรือ Going to Mountain and Sea จะกลายเป็นเรืออับปางซะแล้วนะครับ กลางพายุดราม่าเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้ ชาวเน็ตจีนก็จับตาแรงนะครับ หลังหลายสื่อใหญ่ทั้ง People Daily CCTV และซินหัว ลบโพสต์โปรโมทซีรีส์ออกจากเว่ยป๋อแบบเงียบๆ งานนี้ชาวเน็ตก็ปักหมุดไปที่หลี่ข่ายซินนะครับ ดาราสาวลำดับ 2 ของเรื่องที่มีข่าวคลิปเสียงหลุดว่าพูดจาดูถูกคนจีน พร้อมกับอดีตดราม่าคาใจทั้งถือสองสัญชาติ ใช้คำว่า Lunar New Year แทน Chinese New Year นะครับ แถมยังมีประวัติบูลลี่เพื่อนเก่าอีกด้วย แม้ทีมงานจะพยายามลดบทเธอตั้งแต่เดือนก่อน แต่ก็ไม่ง่ายเพราะหลี่ข่ายซินยังโผล่จังๆในตัวอย่างซีรีส์ แถมมีบทเยอะจนนางเอกยังต้องหลบนะครับ จะตัดหรือถ่ายใหม่ก็เสียงบประมาณบานปลาย งานนี้เลยถูกวิจารณ์ยับว่าแท้จริงตั้งใจปั้นเธอเป็นตัวหลักหรือเปล่านั่นเอง แฟนคลับพระเอกอย่างเฉิงอี้เองก็อดเซ็งไม่ได้นะครับ เพราะบทที่ได้ก็ดูจะไม่สมกับระดับของเขา แถมยังต้องมาเจอดราม่าชวนกุมขมับแบบนี้อีกด้วย ตอนนี้ฟู่ฉางไห่ก็ยังไร้กำหนดฉายนะครับ แถมเสี่ยงโดนพับโครงการแบบเงียบๆอีกด้วย งานนี้คนดูก็ได้แต่ถอนหายใจดังๆ กับคำว่าสะดุดก่อนฉาย เพราะปากใครบางคนหรือเปล่านั่นเอง เมื่อกลายมาเป็นข่าวประเด็นร้อน ซึ่งทางตัวแทนของหลี่ข่ายซินก็ได้ออกแถลงการปฏิเสธอย่างเป็นทางการนะครับ เพื่อตอบโต้ว่าเนื้อหาคลิปเสียงที่เผยแพร่ทางออนไลน์นั้นเป็นของปลอมทั้งหมดไม่เป็นความจริง โปรดหยุดการเผยแพร่และขยายผลใดๆทั้งสิ้น ทางสตูดิโอจะดำเนินการทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์ ต่อมาทางเว่ยป๋อน้องก็ได้รีโพสต์ข้อความดังกล่าวและตอบโต้ว่า ตอนที่ได้ยินคลิปเสียงที่เกี่ยวข้องฉันตกใจมาก นี่ไม่ใช่คำพูดของฉันอย่างแน่นอน และเธอก็ยังกล่าวอีกนะครับว่า เธอเต็มไปด้วยความรักและความซาบซึ้งต่อประเทศจีน และจะใช้การกระทำของตนเองเพื่อพิสูจน์ทัศนคติ พร้อมทั้งยังยินดีให้ทุกคนตรวจสอบอีก คลิปเสียงทั้งหมดที่หลุดออกมาจากชาวเน็ตที่อ้างว่าเป็นอดีตผู้ช่วยส่วนตัวของเธอนะครับที่ลาออกไปแล้ว ในคลิปก็จะได้ยินคนพูดว่าคนจีนแผ่นดินใหญ่ส่วนใหญ่แล้วโง่ มาทำงานที่นี่ก็เพราะต้องการหาเงินเท่านั้น หลี่ข่ายซินนั้นก็เป็นนักแสดงจีนที่เกิดไต้หวัน แต่ถือสัญชาติสิงคโปร์นะครับ แต่ในคำแถลงการน้องบอกว่าน้องเกิดที่จีน แต่ไปโตที่ต่างประเทศ จนอายุ 16 ปีก็กลับมาทำงานที่จีน 10 ปี จนตอนนี้เธออายุ 26 แล้ว น้องก็ไม่มีทางพูดดูถูกบ้านเกิดตนเองแบบนั้นอย่างแน่นอน เธอก็พูดในคำแถลงการนะครับ ในส่วนผลกระทบจากคลิปเสียงนั้นผู้จัดละครกับสปอนเซอร์ตอนนี้ก็ยังดูท่าทีว่า กระแสจะเป็นยังไงนั่นเองหรือการฟ้องร้องคนปล่อยคลิปปล่อยข่าวจะเอาผิดได้ไหมนะครับขณะนี้งานของน้องก็เหมือนถูกแช่แข็งที่จีนถ้ามีคำตัดสินศาลพิสูจน์ว่าคลิปเสียงเป็นของปลอมจริงๆน้องก็อาจจะกลับมาได้อีกนั่นเองนะครับผลสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับ